สวัสดีครับพบกับลุงมานพเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ 8 กรกฎาคม 2563 2020 นะฮะ คือ ช่วงนี้จะ ค่อนข้างจะเร่งหาเสบียงคือ หาปลา หาผักปลูกผักปลูกหญ้าปลูกผลไม้อะไรตุนไว้ ถึงฤดูเก็บผลไม้คาดว่า อีก 2 อาทิตย์นะฮะได้เข้าป่าเก็บผลไม้แล้วก็จะไม่มีเวลามาทำ อะไรที่บ้านเลย คือกลับเข้าบ้านก็จะดึกมาก แล้วก็ต้องทำความสะอาดผลไม้อีก นะฮะเช้ามาก็เข้าป่า ค่ำก็กลับนะฮะ ก็ดูแล้วแต่โอกาสที่ฝนจะตก แต่ช่วงนี้ผลไม้ยังไม่สุก วันนี้ขนาดไป ในซูเปอร์มาร์เก็ต หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเจอลูกค้า กวักมือเรียก ถามจะเก็บผลไม้ไหมบอกเก็บครับ เมื่อไหร่เก็บ อีกประมาณ3 อาทิตย์ อีก3 อาทิตย์ชัวร์ๆคือให้สุกแน่นอน แล้วก็มีหินหลักก็คือลักกาลูกเหลืองๆนะฮะ ที่ไปดูไว้วันก่อนที่ป่า ในช่วงนี้ก็คือ ทำไงถึงจะหาเสบียงได้คือต้องหาปูหาปลาไป ทีนี้หาปลาที่นี่จะต้องขออนุญาตนะฮะ อย่างเราไปนั่งตกไส้เดือนมันก็ บางทีฝนตกอะไรเราก็หาวิธี จะไปลงมองลงข่ายก็ลำบากนะฮะจะต้องไปกลางน้ำลึกๆแล้วต้องไป คอยเยี่ยม บางทีเรือก็วิ่งผ่านแล้วต้องวางระบบ อุปกรณ์แพงครับ ก็เลยมาดูกระชังปลากระชังแบบ รอบเลยฮะ <coughs> เป็นกระชังทำด้วยลวด ตาข่าย ไปดูราคาแพงมากเลย 98 ยูโรนะ <laughs> ชุดหนึ่งนะชุดใหญ่ 98 ยูโรแล้วมีชุดเดียวแล้วก็ไม่ซื้อ ก็ดูแบบเอาจาก YouTube ไม่เคยทำมาก่อนนะฮะ ดู YouTube นั่งนั่งดูแล้วก็ซื้อลวดตะข่ายมาแค่ 20 กว่ายูโรเอง ก็มาทำเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าลุงมานพทำยังไงมาดูแปลนกันนะ คือเมื่อกี้ตั้งแต่เริ่มต้นไม่ได้ถ่ายมาคร่าวๆ เพราะว่าวางจำเอาแล้วก็มาแปลนเอา แล้วก็มาวัดมัดลวดคร่าวๆแล้วค่อยใช้เข็มขัดรัดพลาสติก แล้วถึงจะเอาลวดมัดทีหลังนะฮะ ก็ระบบก็คล้ายๆกับที่เขาใช้กันนะฮะ ไม่มีอะไรแตกต่างก็เหมือนกับคนสานไซสานทำสวิงทำแหอะไรเงี้ย <coughs> แล้วแต่ใครจะทำลึกทำใหญ่ทำยาวแค่ไหน นี่เราก็มาออกแบบทำเองแล้วก็ เอาแค่พอได้กิน ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะฮะเสี่ยงดวงเอา ก็ ไม่ต้องไปซื้อปลาตลาดเราทาเองทำเองเราอยากทำอาหารไทย ตลาดเขาก็มีปลาที่เขามันก็ไม่อย่างที่เราต้องการนะฮะ มาดูว่าลุงนพทำไงครับ ลวดตะไคร่ฮะเป็นม้วนมาเงี้ย เม็ดละ4ยูโร90นะฮะเม็ดหนึ่งอย่างเป็นสีนะฮะถ้าเป็น ลวดสีลวด ใสๆขาวๆก็คือ เม็ดละ6ยูโรแพงกว่า ก็ซื้อมา6เม็ดจริงๆมันใช้แค่ประมาณ5เม็ดเท่านั้นเองนะฮะ ความกว้างของตาข่ายก็คือ ด้านกว้างด้านนี้นะฮะ50 เซน แล้วด้านยาว 80 เซนนะฮะด้านยาว ทีนี้ ลอบหรือกระชังอันนี้ก็ทำไงระบบไงก็คือ เราเอามามัดขอบก่อนแล้วก็มาหักมุมเข้า ตรงนี้คือเป็นทางที่ปลาจะเข้า ปลาเขาจะเลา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 ะแล้วก็วิ่งเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็จะทางออกเนี่ยเขาจะเหมือนกับเราดักไซนะฮะดักเสือดักไซดักลอบบ้านเราเรียกเป็นงา ก็คือปลาวิ่งเข้าตรงนี้ แล้วข้าจะไปวนอยู่ในนี้ ทำได้สองทาง ถ้าไปซื้อมามันจะเป็นวงกลมแล้วก็เข้าได้ทางเดียว แล้วก็ปลาจะไปขังอยู่นี้ ระบบนี้ใช้ทำได้สองทาง เข้าได้สองทางก็คือ เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้นะฮะ ตัดตรงนี้ทางปลาเข้า แล้วก็ใช้ฝาครอบ นี่คือเดี๋ยวมัด ใช้เข็มขัดพลาสติกเนี่ยมัด แต่ว่า เดี๋ยวเราจะแข็งแรงกว่านี้ก็คือใช้ลวดซื้อลวดเส้นใหญ่มา แต่นี่เรายังไม่ใช่ลวดเลยเป็นการทดลองด้วย แล้วก็ระบบนี้ไม่ค่อยมีใครใช้ เราดูแล้วมันเป็นระบบเหมือนกับการดักลอบบ้านเรานะฮะไม่เคยทำ อยู่เมืองไทยก็ไม่เคยดักลอบ ไม่เคยสานเสือสานไซไม่เคยอะไร นะฮะพ่อแม่ทำ นะฮะพ่อทำ สานทำแหหาขายทำสวิงขายนะฮะ สานไซขาย เราก็ได้แต่ดู เราไม่เคยหาปลาชีวิตก็คือไม่ค่อยได้ไปอยู่กับตรงนั้นมากนัก เลยก็ไม่รู้เท่าไหร่ นะนี่ดี ปลาเข้าไปเมื่อปลาเข้าไปแล้วมันก็จะวนอยู่ในนี้ มันจะวนไป นะฝั่งนู้นก็มาทางนู้นก็เข้านั้นแค่เอาไปโยนทิ้งไว้แล้วก็จะต้องมีเชือกมัด ตรงกลาง เดี๋ยวก็เจาะทางที่สำหรับเทปลาออกนะฮะเชือกมัดตรงกลางแล้วจะมีทุ่นลอย ต้องลงลึกประมาณเมตรครึ่ง2 เมตรนะฮะเนี่ยจมไปในน้ำแล้วก็ดัก กุ้งแดงนะฮะกุ้งระปู <coughs> กุ้งก้ามกรามใหญ่ ก็เดี๋ยวต้องดูฤดูก่อนฤดูหนาวนะฮะเขาจะเป็นฤดูการกินกุ้งตัวแดงๆนะฮะ ใช้เหมือนกันแต่นั่นต้องใช้เหยื่อล่อ ก็ศึกษาไปทำไปวิถีชีวิตเราต้องหาวิธีเอาตัวรอด ทำไมลุงมานพเคยบอกว่าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำดีทำบุญก็ทำได้ บางครั้งทำบุญไปนานๆเราก็อดแย่เราไม่มีกิน ก็ต้องหาบ้างเอาที่เสี่ยงดวงเสี่ยงทาย ได้แค่ไหนแค่นั้น จะเข้าไม่เข้าเข้าตัวสองตัวเราก็กินแค่นั้นนะฮะ เราจะพอกินพออยู่แค่สองคน นะครับ เดี๋ยวลุงมานพทำต่อนะครับ เดี๋ยวค่อย ไปดูกันตอนเอาไปวางนะฮะไปลงน้ำนะครับ ครับมาให้ดูตัวอย่างอันหนึ่ง อันนี้ทำ ไปเมื่อเช้าคือ อันนี้เป็นตาข่ายที่เอามาล้อมสตรอเบอรี่นะฮะเอาสตรอเบอรี่เข้าในเต็นท์ในโรงผักเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องกันนกแล้ว เพราะนกเข้าไม่ได้ ก็เลยมาดัดแปลง ทำเป็น กระชังดักปลานะฮะ อันนี้มีข้างหน้าด้วย คือถ้าปลาเขาจะเลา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 ะถ้ามาถึงตรงนี้เขาจะวนเข้าไปนะฮะ อันนี้ตาม ตามแบบที่เขาดูเขาใน YouTube นะฮะก็เลย ของที่เขาขายรูปทรงนี้นะแต่ตรงนี้เขาจะเข้าไปลึก เข้าไปลึกหน่อยนี่เรามันจำกัด ถ้าขายเรามีแค่นี้ เราก็เอาแค่นี้นะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ได้ทดลองนะฮะเป็นกรณีศึกษาครั้งแรกที่ทำเพราะไปดูแล้ว 90 กว่ายูโรนี่ไม่ซื้อดีกว่า เพราะเรามานั่งตกปลาเหยื่อไส้เดือนหรือไปลากเบ็ดเอาในเรือดีกว่านะ เสียค่าใบอนุญาตไป ปีนี้มันอีกครึ่งปีก็จะหมดฤดูกาลก็คือ จ่ายไป 49 ยูโรนะ 45 ยูโรแล้วค่าเขาส่งค่ากระดาษค่าบัตรอะไรต่างๆ ก็ 49 ยูโรละนะนี่ก็คือวิธีการลงเราต้องลงเรือไปนะ นี่คือเรือ เราลงเรือไปเราก็ลงไปที่น้ำลึกๆนะน้ำลึกๆไปตรงนู้นไกลๆตรงนู้นนะฮะไปไกลประมาณกิโล2กิโลไกล2กิโลเมตรประมาณโดยประมาณ2-3กิโลเมตรนะฮะไปไกล แล้วจะมีทุ่นผูกไว้ เราก็ให้เผื่อว่าให้ลอยได้เชือกเราต้องเผื่อเชือกยาวๆนะ เมื่อลงน้ำไปก็แค่ เดี๋ยวอุ้ยจะสะดุดเชือกตกน้ำพอดีคน ก็เอาโยนลงไปเฉยๆ ให้มันตั้ง เราก็หย่อน ให้มันตั้ง มันอยู่ใต้น้ำก็จะตั้งอย่างลักษณะนี้นะครับ อันนี้เราทดลองให้ดูที่น้ำตื้นเฉยๆนะฮะ นี่แค่ example ให้ดูเฉยๆ เป็นตัวอย่างนะปลาเข้ามาเลาะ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 ก็จะวนตะกระชังแล้วเข้าไปข้างในนะวันนี้น้ำใสมาก คงไม่มีปลาเข้าหรอกตรงนี้แค่ทำเฉยๆนะฮะ demonstrate คือการโชว์นะครับนะเดี๋ยวทำอันเขียวนะให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่ำๆจะเอาไปหย่อนลงนะฮะไปหย่อนลอยทุ่นไว้ ตามที่พอที่จะน้ำลึกสักเมตรครึ่ง2เมตรนะฮะอย่างน้อยนะฮะแล้วค่อยติดตามดูว่าผลจะเป็นยังไง คือเขาจะวางไว้ในน้ำตอนคืนหนึ่งตอนค่ำเอาไปใส่ไว้ทิ้งไว้แล้วก็เช้ามาก็ไปกู้นะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ จะทำยังไงต่อไป